สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย MADTOY นะครับ วันนี้ผมตุ้ย MADTOY นะครับ มีของเล่นเด็ดๆ มานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เป็นของเล่นนำเข้าสุดเจ๋งนะครับ เขามีชื่อว่าเจ้าตัว อาร์ ซี Trophy Truck นะครับผม หรือกระบะซิ่งนั่นเองครับ แต่ตัวนี้เป็นกระบะซิ่งจากรถสนามแข่งเลยนะครับ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ชัสซีสมจริงมากครับ มีคนนั่ง แล้วก็ไฮไลท์หลักๆเลยนะ มี roll bar นะครับในชัสซีนะครับพร้อมกับล้อสำสำรองนะฮะที่ติด roll bar หลังนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะสมจริงสวยงามมากๆครับ นี่เห็นไหมโครงข้างท้ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายหรือด้านหน้านะครับ ก็เรียกได้ว่าแกะจากรถจริง ๆ มาเลยนะครับ โอ้โห ดูตุ๊กตาโมเดลที่นั่งดูสิ มีทั้งคนขับแล้วก็ navigator บอกทางด้วยครับ ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับ ไฮไลท์คันนี้นะ ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่เป็นเรื่องของความแรงครับผม ความแรงที่เทคโนโลยีสุดยอดมากครับ เห็นไหม งานละเอียดมากๆครับ เป็นกึ่งรถสเกลและเป็นรถแข่งที่เพียบพร้อมจริงๆครับ มอเตอร์แรง โช้คน้ำมันนะครับ เป็น strut ปรับเกลียวนะครับผม ซึ่งข้างในอัดน้ำมันนะครับรองรับแรงกระแทกแรงกระโดดได้อย่างดีครับ นี่ speed กันน้ำครับ speed กันน้ำครับ โอ้โห มีถึงสาม channel เลยนะ ตัวนี้ให้มานะ นี่ ยังไม่พอ servo ครับ servo ก็กันน้ำอีกครับ เรียกได้ว่ารถคันนี้กันน้ำทั้งคันนะ แบตเตอรี่ให้มามากถึง สองพัน มิลลิแอมป์ เจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เรียกว่าแรงสะใจแล้วรองรับแบต LiPo ด้วยนะ และนี่ก็คือรีโมท สองจุดสี่ กิกครับ ซึ่งเป็นรีโมทที่สุดยอดมากๆครับ บังคับไกล โอ้โห แถมเพจอลูมิเนียมให้อีก โอ้โห นี่จะคุ้มค่าไปไหน เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เราไปรีวิวกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราได้เวลานะครับ มา test ได้นะครับ นี่ แรงสุดยอดครับผม Trophy Truck นะครับ ตัวนี้นะ ไป จะแรงแค่ไหน ไปพิสูจน์กัน let's go ไป เป็นเข้าใหม่ โอ้โห ใหม่แล้วเพื่อนๆดูนะ หืม โอ้ยแป๊บเดียววิ่งไปนู่นเลยอ่ะ สุดยอดมากเลยเพื่อนๆนี่ถ้าใส่ล้อดิฟนี่ดิฟไปแล้วนะรู้เปล่า โอ้ย โอ้ก็ ถือได้ว่าเป็นรถที่สุดยอดมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆชื่นชอบนะโทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยที่เบอร์นี้นี่ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ดย้ำนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ดร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับวันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆเย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด